โอ้พลังสี่ร้อยพลังสี่ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังสี่ร้อยเดี๋ยวพลังสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยแรงมาสี่ร้อยแรงมา สี่ร้อยแรงมา สี่ร้อยแรงมานี่ สี่ร้อยแรงมาเนยไม่ไม่กูไม่สนกูไม่สนมึงจะเอาเงินไปมึงเอาไปมึงเอาไป สวัสดีสวีดัตสลัดผักกันด้วยผมRatchaiTh ในคลิปนี้มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Easy เอ่อ Brainrot Tower Defense หนึ่ง Robux Sale นะฮะอุตส่าห์ท่องจำตั้งนาน โอเคมาเล่นกันเลย ส่วนวิธีการเล่นนะฮะก็ดูไปตามผมแล้วกันเพราะผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้ จริงๆเมื่อกี้เลยนี่ มีแค่ทุงทุงตัวเดียวนะครับ ฝึกเล่นไปเมื่อกี้สักประมาณ สาม นาทีที่แล้ว แล้วก็อัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะดำน้ำไปด้วยกัน โอเค มีคำว่าปุ่มต่อสู้ฮะกดต่อสู้เลยนะฮะเออกดต่อสู้โอเคเออต่อสู้อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวถึงว่าเข้าไปแล้วเราต่อสู้ช่วยได้เร็วสู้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 มันสู้มันสู้สู้อันนี้ตบก็คือเออตบนี่คืออะไรอ่ะตบคือมันจะมีคนอื่นมาแย่งเหรออ๋อ อ๋อ อ๋อ ทุงทุงสู้เขาทุงทุงซาฮูราทุงทุงสู้เขาทุงทุงซาฮูรา ทุงทุงสู้เขาอุ้ยเดี๋ยวนะทุงทุงราคาสองร้อยบาทใช่ไหม เออโอเคโอเคผมจะซื้อมาช่วยมาทุงทุงซาฮูราซื้อมาเออนายมาช่วยกันต่อสู้โอเคอุ้ยตัวบอสมาแล้วตัวบอสมาแล้วตัวบอสมาแล้วตัวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเหมือไล่มาไล่มาดูระยะการโจมตีเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อุ้ย โอเคโอเค ดีนะเฮ้ยอ่ะโอเคปิดโอเคด่านเสร็จสมบูรณ์ฮะเราได้ตังค์สองร้อยโอ้โหสองร้อยสี่ร้อยสองร้อยห้าสิบสองบาทว้าวโอเคตีไปเรื่อยเลยเพื่อนนี่เพิ่ง stage สองเองนี่หว่าโอเคสู้ไปเรื่อยสู้ไปเรื่อยเก็บตังค์ครับเก็บเก็บตังค์ครับทุนไปดูไอ้ตัวนี้ก็เออมีระยะการโจมตีก็ประมาณนี้โอเคอุ้ยนึกว่า baby อุ้ยมันเดินเร็วมากเลยตัวเนี้ยดูดิ เดินเร็วมากตัวใส่เสื้อกล้ามนะครับอุ้ยเดินเร็วเดินโอ้ยเดินอย่างเร็วเลยอุ้ยจะได้ไหมเนี่ยต้องใช้ทุงทุงช่วยมันเนี่ยผมว่าอาจจะต้องช่วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปเอากองทัพทุงทุงมาเพิ่มดีกว่ากองทัพทุงทุงซาฮูระเอาตัวสามร้อยก็ได้ตัวสามร้อยเอาฟิงโก้คาเมลอนก็ได้ฟิงโก้คาเมลอนมาเลยเพื่อนน่าจะเป็นตัวที่โหดกว่าทุงทุงโอเคโอเคโอเคเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์วัยรุ่นสร้างตัวโอ้โหบอสสามตัวทุกคนตีทีละสามสิบมึงจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยทีละยี่สิบได้เมื่อกี้ผมเห็นพลังสามสิบแต่ตียี่สิบโอ้ยตายเหอะพลังเราหนึ่งร้อยอ่ะเราทำอะไรไม่ได้ทุกคนเนี่ยดูดิ ผมตบผมก็ทำอะไรไม่ได้ช่วยด้วยตีต่อไปเรื่อยๆสู้ๆทุงทุงซาฮูระ สู้มันสู้มันสู้เขาสู้เขาสู้มันให้ได้โอเคผมไม่รู้ว่ามันจะตีไอไอตัวไอตัว item ตบมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะแต่รอดูก่อนรอดูก่อนเราอย่าเพิ่งโวยวายแล้วมันเดี๋ยวผมสังเกตว่าทุงทุงนี่มีหนวดด้วยใช่ไหม เฮ้ยทุงเฮ้ยเดทุงทุงมีหนวดเหรอโอ้ไม่ใช่เป็นแก้มฮะแก้มแบบ โฟร์ เค โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนมีตัวไหนบ้างอีกวะเก็บตังค์ซื้อโหดๆเลยป่ะแล้วก็วางไว้หน้าป้อมอ่ะผมคิดว่าเราฟาร์มตังค์นี่เรารวยเลยนะเออผมคิดว่าได้อยู่ได้อยู่แต่ตอนนี้ทุงทุงสองตัวก็เอาอยู่นะไม่ถึงตัวไอ้นกกระจอกเทศเลยไอ้ฟิโก้คาเมลอนนะครับเมโลคาเมลอนนั่นมันเออเจมคาเมลอนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอเคบอสมาสองตัวเลยสามตัวสี่ตัว ห้าตัวโอ้โหห้าตัวทุกคนจะไหวไหมเนี่ยโอ้ยสู้ๆต่อไปสู้ต่อไปให้กำลังใจให้กำลังใจโอ้ได้ตังค์มาหกร้อยแล้วซื้อตัวไหนได้บ้างวะตัวไหนได้บ้างซื้อตัวไหนบ้างซื้อตัวไหนได้บ้างเออซื้อตัวไหนได้บ้างวะหุ้ย มี ระเบิดโคโดริโลด้วยใครจะซื้อราคาเป็นแสนเลยเนี่ยแล้วก็มีบาเลน่าคาปูชิม่าทำไมมันราคาถูกจังวะติวเบลหลุนนี่หากันให้ควักเลยนะตัวนี้เออฟลามิงโก้พลังแปดสิบหรออุ้ยเฮ้ยซื้อมาเลยเฮ้ยขายตัวนี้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  ยืนยันยืนยันโอเค มามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เออ เรียบร้อยโอ้โห บอกเลยว่าเก็บ เฮ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยจะมาทำอะไรเฮ้ยอย่าขโมยฉันอย่ามาขโมยเงินฉันไปไปไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปเออ เฮ้ยอย่าขโมยเงินผมผมเป็นผู้เล่นใหม่ออกไปออกไปอุ้ยได้เก้าร้อยแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพี่รอสักประมาณเท่าไหร่ดี รอสักประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมขอพลังแบบคล้ายๆตัวทองเลยอะโอ้โห อะไรเนี่ยเออเบลเบลลอสอะไรอะวาคาซาตาโนซาตานิต้านี่กูต้องมาท่องแบบนี้ใช่ไหมอุ้ยต่อไปซื้อตัวนี้ดีกว่าบาเลเนน่าคาปูชิน่าโอ้โห so good bad boy สู้มันสู้มันสู้มันทุงทุงโอเคอุ้ยอุ้ยตัวนี้โหดจริงนี่เก็บหมดอืออ่าโอเคขายตัวนี้ก่อนขายขนตัวนี้ก่อนโอเคขายแล้วขายแล้วมีตัวไหนราคา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยบาทมานี่เลยมานี่มานี่เออการซื้อสำเร็จแล้วเฮ้ยคุณผู้หญิงอย่ามายุ่งกับผมนะ คุณอยู่บ้านของคุณนะอันนี้ฝั่งธนนะอันนั้นคลองเตยอย่ามายุ่งนี่มันการโจมตีแบบไอ้กระจาย damage นี่หว่าโคตรโหด ดูเดือดจริงๆฮะอ่าคุณคุณต่อต่อครับกรุณาใส่เสียงการต่อสู้ที่สุดเร้ามันเร้าใจให้ผมฟังหน่อยอุ้ยนี่ครับ ขอบคุณครับคุณต่อต่อครับใส่เสียงให้แบบโหดมาก โอเคโอ้ยโหดจริงๆโหดจริงๆเราตบมือให้เลยโอเคเราเก็บตังค์ใหม่เริ่มจากศูนย์เฮ้ยเรามันมี stage ไปเรื่อยๆหรอ stage เป็นล้านเลยป่ะเนี่ยเป็นล้านเลยป่ะพี่ stage เราไปเรื่อยๆเลยฮะโอเคเก็บตังค์เก็บตังค์ก่อนเราได้ตังค์มาเป็นร้อยแล้วฮะโอเคอันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรใช่ไหมผมคิดว่ายังไม่ต้องห่วงอะไรขนาดนั้นหรือแค่เปลี่ยนตัวนี้อืมถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้ไม่ไหวเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นป้อมปราการที่สามเดี๋ยวผมขอไปดูของที่มันแบบคุ้มๆหน่อยคุ้มๆเนี่ยก็จะมีไอ ไอ้แก้วกาแฟเนี่ยราคา สามพัน พลังโจมตีหนึ่งร้อยสิบนะฮะเวฟหนึ่งร้อยสิบเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับบราบาพาราพิมเนี่ยประมาณ ห้าพัน เราก็จะซื้อแก้วกาแฟก่อนแล้วค่อยซื้อไอ้บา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 ฮิมนะฮะโอเคเรามีแผนแล้วเก็บตังค์ให้ได้ถึง สามพัน บาทแล้วเราก็จะซื้อตัวใหม่นะครับเราจะขายตัวนี้นะฟิโก้คาเมโลนะครับแล้วเราก็จะซื้อไอ้ตัวแก้วกาแฟนะครับแล้วเราก็จะขายไอ้ตัวนี้ผมไม่อยากขายเลยอะดูมันแจกการโจมตีดิโหดมากเออแต่ว่าเราต้องขายตัวนี้นะเพราะว่าการโจมตีมันน้อยนะครับพลังเจ็ดสิบห้าเองแต่มันกระจาย damage ได้ทำไงได้หุ้ยอะไรอะทำไมมันหนึ่ง Robux วะ what หนึ่ง Robux เองอะโอ้โอ้ว้าวอันนี้อันนี้คุ้มไหมเออคุ้มอยู่เออคุ้มคุ้มก็ได้คุ้มก็ได้ฟรีมีฟรีด้วยดีแน่เรากดมาของดีครับเก็บนะของดีจะบอกว่าให้ไม่ให้เก็บอะผมออกไม่ได้ผมออกเมนูไม่ได้เฮ้ยผมติดอยู่ที่เมนู ช่วยด้วยทุกคนผมติดอยู่ที่เมนูครับเมนูค้างเอ้าเฮ้ย มีปัญหามันมีปัญหาเออ โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะมาเริ่มมาอีกรอบต่อสู้เลยฮะเอา stage ไหนดีอะมันล็อกอยู่อะ stage ที่แปดแล้วหรอ มันถึง stage ไหนกันแน่วะขอดูหน่อย ถึง stage ที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่สิบห้านะครับ stage ที่สิบห้าน่าจะดูเดือดเลือดพล่านน่าดูเฮ้ยเราลองไปขโมยของคนอื่นไหมขโมยตังค์อะลองเป็นคนชั่วๆไหมเออน่าสนใจเราลองเป็นคนชั่วแทนนี้ฐานโล่งครับไม่มีใครมาฐานเรานะอุ้ยคนคนนี้เขาเออเขามีของเยอะคุณสามารถที่จะขโมยของเฮ้ยแต่เขาปิดอยู่อะเขาปิดอยู่เขาปิดอยู่อะไม่ได้ไม่ได้ผมเอาไม่ได้ว้าวตังโรยเต็มเลยว้าว it's so good ที่ได้ตังมาเป็นร้อยเลยฮะได้มาสองพันแล้วเหลืออีกพันหนึ่งจะได้ซื้อแก้วกาแฟ เอามากินเฮ้ยไม่ใช่เอามาเอามาฟาร์มนะครับอุ้ยซอมบี้พัฒนาใหม่โอ้เป็นซอมบี้กล้ามใหญ่ฮะแต่ก็ไม่ขนามือไม่ขนาไม่ไม่ค่อยขนามือเท่าไหร่นี่เก็บตังค์หมดอุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบหรอสู้ไหวไหมนี่นี่นี่เจอถุยน้ำลายหน่อยอืออุ้ยเก็บได้เก็บได้นี่ไงโอเคอุ้ยถึงสามพันแล้วโอเคขอขายนะขอขายเธอนะอันนี้เร็วเข้ามาเลยดีมากบอกเลยว่าไม่ขนามือครับนี่นี่ดูหันดูหันท่าหันท่าหันจริงโหดจริงนี่โอ้โห สมคุ้มค่าที่ซื้อมาต่อไปก็เก็บตังค์ให้ถึง ห้าพัน เราได้ซื้อไอ้ต้นไม้ตัวใหญ่นะสักทีเก็บตังค์ไปเรื่อยแล้วก็ซื้อเบลุสตัวใหม่ระหว่างรอเราก็ไปขโมยของอื่นอีกแหละมีของใครให้ขโมยอุ้ยโหว้าว This is so wow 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 โอ้ว้าว ไม่นะตังของฉันไม่ This is so bad This is so bad <laughs> ตรึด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 ไม่ตังผมโอ้โหเอ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะจะขโมยเหรอจะขโมยเหรอฮะจะขโมยเหรอออกไป ออกไปเก็บตังค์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 เอ้ยอย่าเข้ามาขโมยอย่าเข้ามาขโมยขโมยออกไปเลยครับพลังฉันสองร้อยสามสิบมากกว่าเธอหลายเท่าไปไปบอกเลยว่าอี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 นี่ไงไปอีอีอีอย่ามายุ่งนี่นี่นี่ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว เฮ้ยคุณผู้หญิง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 ครับคุณผู้หญิงจะขโมยตังค์ผมกลับไม่ได้นะนี่ไงมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิอย่าอย่าอย่าเราคุณผู้หญิงคุณทำอะไรผมไม่ได้คุณผู้หญิงอย่าขโมยตังค์ผมไปไปไป อืออือ อือออกไปจากร้านของฉัน อือ อือ อือคนตัดต่อครับอย่าลืมใส่เสียงแบบเพราะๆไพเราะให้ด้วยนะอือ อย่าทำให้ผมผิดหวังอือ อือโอ้เชี่ยแล้วแม่งเอ้ย ซันวารุโตดึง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 ให้ตายเฮอเน็ตหลุดอีกแล้วฮะนี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ
A few moments later.
อย่ามายุ่งกับฉันฉันเป็นคนสุพรรณอย่ามายุ่งกับฉันฉันเป็นคนสุพรรณนะจ๊ะร้องเพลงอะไรกันเนี่ยร้องเพลงไพเราะเหลือเกินเราจะซื้อตัวนี้ต่อนะครับไปเลยไหลยาวไหลยาวตอนแรกจะซื้อตัวไอตัวไอ้นั่นไม่เอาละเราซื้อตัวนี้ดีกว่าขายตัวนี้ขายตัวนี้เร็วเร็วเร็วรีบขายรีบขายเร็วอุ้ยขายได้ราคาดีด้วยเฮ้ยตัวกาแฟมานี่อย่าเพิ่งหนีไปไหนต้องการนายโลกใบนี้ต้องการคุณเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับคุณผู้ฟังที่เคารพโอ้ no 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 god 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 แจมฆ่ามันฆ่ามันมันเหลือสิบแล้วมันเหลือสิบแล้วบอสซี่แต่เอ้ยเฮ้ยเปียกเปียกทำไมคนไม่ซื้อกันวะพลังร้อยยี่สิบโอ้แม่เจ้าโอ้ god เฮ้ย god เร็วเร็วเร็วไม่มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วไม่เออเราแพ้ทุกคนไม่นะให้ตายเหอะสู้ stage สิบสี่ใหม่อีกรอบโอเคนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ท่าอะไรเนี่ยแปดโลกธาตุสามพันสองร้อยยี่สิบประการโหดูดิดูดิใบพัดคุณสุดยอดนี่ครับเรามีตัวนี้เป็นกำแพงอันยิ่งใหญ่อยู่เปียกนะครับเป็นเปียกนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเปียกนะครับราคาถูกด้วยนี่เขาเรียกว่าคนฉลาดครับซื้อตอนมีคอนเทนต์อุ้ยนี่ค่าสี่แสนบาทไม่มีใครซื้อเลยเหรอหรือว่าของมันกากเกินไปวะโอ้ว้าวลีกอดแม่นั่นเฮ้ยโยหุยแปลกพลังสี่สิบโอ้โหนึกตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 รอผมอยู่ตรงนี้รอผมรอผมแป๊บหนึ่งโอ้โหพลังกระโจมตีคือแบบโคตรเวอร์โคตรปัตตภีขายครับพี่ขายขายผมไม่ซื้อแล้วขายขายขายเราซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้แทนอย่าอย่าซื้อตัวนี้อย่าซื้อตัวนี้เป็นของผมแล้วเสียใจด้วยครับขอตังค์สักหน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์ขอตังค์นี่ขอตังค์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  Here comes the money Here we go Here comes the money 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 me money talk อ่ะ money talk money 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 นี่ไงได้ตังค์ประมาณไม่กี่บาทนี่ตัวบอสมาแล้วโอ้โหตัวบอสไม่ขนามือหรอกให้ตัวนี้จัดการหน่อยเร็วไปถุยน้ำลายเลยเพื่อนนี่คือนี่ไงบอกแล้วไม่ขนามือเฮ้ยเฮ้ยตัง Here comes the money หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น Here comes the money Here we go Here comes the money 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 talk the money talk go money talk go money talk yo yo money talk go money talk go money talk เออเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยพี่ชายเอออย่าเข้ามา อุ้ย อุ้ยเอ้าไม่ใช่ฐานกู <laughs> กูมาผิดฐานไอ้สัสฐานกูอยู่ไหนอะ What the hell ฐานกูอยู่ไหนฐานกูอยู่นี่เฮ้ยตกใจหมดเอ้าเมื่อกี้ฐานคนอื่นเหรอผมไม่รู้นะ โดนใครตีวะเมื่อกี้ตกใจหมด กูโดนใครตีวะเมื่อกี้ เฮ้ยมึงคนฝั่งธนเหรอนี่เก็บให้หมดมีตารางลำดับไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยใครร่ำรวยในเซิร์ฟ ร่ำรวยในเซิร์ฟอุ้ยร่ำรวยในเซิร์ฟ Here comes the money Here we go Here comes the money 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 talk เอา money talk money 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 นี่ผมร่ำรวยในเซิร์ฟครับบอกเลยว่า Gucci belt ยังไม่ค่าหน้ามืออยู่ที่เอวอื้ออื้อ <laughs> เมื่อกี้ดีบอกเมื่อกี้ดีบอกนี่มาดิ It's so bad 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 งอ ห่อห่อ ห่อ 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 ห่ออย่าอย่าตามมาอย่าตามมาขอร้องอย่าตามมา please please จีแค่มือ please yes yes it's so bad it's so it's so good so good ออกไปนมออกไปนมอย่ามาสู้ฉันออกไปเข้ามาเออ นึกว่าจะเข้ามาขโมยที่แท้นี่เป็นคนดีนี่เองเมื่อกี้มาทวงหนี้ไปเลยใจได้นะหนูนี่มันเข้ากระเป๋าผมหมดแล้ว <laughs> อย่าเข้ามาเข้ามาอย่าพี่ก็อย่าเข้ามาอย่าพี่ผมอันธพาลนะพี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยจ้าจ้าจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พลังสี่ร้อยพลังสี่ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังสี่ร้อยเดี๋ยวพลังสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยแรงมาสี่ร้อยแรงมา สี่ร้อยแรงมาสี่ร้อยแรงมานี่ สี่ร้อยแรงมาเนยไม่ไม่กูไม่สนกูไม่สนมึงจะเอาเงินไปมึงเอาไปมึงเอาไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป yes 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 เข้ามาเออเข้ามา บอกเลยไม่เข้ามามือพี่ชายเลยว่าผม รวยสวยเซิร์ฟให้ดูมาดูมาอีกรอบดูมาอีกรอบดูใหม่มารอบเป็นทุกคนตารางดับนะดับนี่มึงโอ้ยแปดพันโอ้โหจุกจุกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูกันแป๊บนึงคือแปดพันนะจุกจุกครับใช่เหรอใช่เหรอเดี๋ยวดูแป๊บนึงดูสามรอบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูคนอื่นก่อนนี่ผมผมรวยในเซิร์ฟ แปดพันก็รวยได้ครับพี่น้อง โอเคมาทุกคนผมปิดคลิปแล้วถามว่าทำไมปิดเร็วจังพี่พี่ดูครับพี่คือความที่เออผมจะปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับใครขี้เกียจกดแชร์ไม่ต้องกดใครขี้เกียจกด subscribe ก็ ดูที่หน้างานเอาแล้วกันใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับทุกคนชอบกดไลค์นะครับการไลค์นี่มีประโยชน์มากเลยนะทำให้คลิปผมขึ้นฟีด นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับใครคอมเมนต์มาก็ได้นะผมพูดใส่ไมค์แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเจอกันที่หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน